หนูน้อยทิ้งตัวเข้าไปในอ้อมแขนของเจียงเสี่ยวไปแล้วพูดอย่างมีความสุข หลังจากที่หนูน้อยย้ายเข้าบ้านใหม่ของเธอในเดือนเจ็ดเจียงชานก็นอนในห้องแยกจากพ่อของเธอเจียงเสี่ยวไปไม่ได้นอนกับลูกสาวของเขานานแล้ว ตอนนี้เขาก็มีความสุขมากเช่นกันเขากล่อมลูกสาวของเขาและรอจนเจียงชานหลับสนิทไปเขาถึงได้นอนหลับบ้าง เช้าวันรุ่งขึ้นเจียงเสี่ยวไปก็ปลุกเจียงชานตื่น หลังจากที่พ่อและลูกสาวอาบน้ำเสร็จเจียงเสี่ยวไปก็พูดว่าชานชานวันนี้ป่าป๊าและลุงถังมีงานยุ่งมากป่าป๊าจะพาหนูไปหาอาชิงหนูอยู่รอป่าป๊าที่นั่นป่าป๊าจะไปรับหนูในตอนบ่ายหนูต้องเชื่อฟังอาชิงด้วยเข้าใจไหม หนูเข้าใจแล้วค่ะเจียงชานพยักหน้ารับอย่างเชื่อฟัง เอาละวันนี้เราวิ่งไปที่มหาวิทยาลัยของอาชิงกันเถอะที่นั่นสวยมาก เจียงชานถามด้วยสีหน้าแปลกๆว่าป่าป๊าคะทำไมเราต้องวิ่งไปแทนที่จะขับรถไปล่ะคะ เจียงเสี่ยวไปกล่าวว่าป่าป๊าวิ่งทุกเช้าและมหาวิทยาลัยของอาชิงก็อยู่ไม่ไกลป่าป๊าจะวิ่งช้าๆไปกับหนูจะได้ดูธรรมชาติเมืองเจียงเฉิงไปพร้อมกับหนูได้อีกด้วยเวลาเราไปเที่ยวชมเมืองใหม่ๆเราจะแค่สัญจรผ่านๆไม่ได้แต่เราควรเดินไปตามถนนเพื่อสัมผัสกับความงดงามของเมืองนั้นๆอย่างละเอียด ได้ค่ะหนูจะวิ่งตอนเช้ากับป่าป๊า เจียงเสี่ยวไปพยักหน้าด้วยความพอใจก่อนหน้านี้เขาเคยมีความคิดที่จะพาลูกสาวออกไปวิ่งตอนเช้าทุกวันแต่ก็ไม่เคยได้ทำเลยในที่สุดเขาก็มีโอกาสแล้ว พ่อและลูกสาวออกจากเกสต์เฮาส์หงซานไปเจียงเสี่ยวไปพาเจียงชานวิ่งออกกำลังกายอย่างช้าๆไปจนถึงมหาวิทยาลัยเจียง บนถนนในตอนเช้ามีผู้คนไม่มากนักขณะวิ่งอย่างช้าๆเจียงเสี่ยวไปเล่าให้ลูกสาวของเขาฟังเกี่ยวกับประโยชน์ของการวิ่งตอนเช้าและบอกว่าเธอควรวิ่งในตอนเช้าทุกวันต่อจากนี้ไป หนูน้อยเพิ่งเริ่มวิ่งเธอไม่รู้สึกว่ามันเป็นเรื่องยากอะไรแค่คิดว่ามันสนุกจึงตอบตกลงอย่างเต็มใจ เจียงเสี่ยวไปกล่าวว่าชานชานในเมื่อเรารับปากอะไรไว้เราต้องทำให้ได้ลูกดูสิพ่อรับปากลูกไว้ว่าจะพาลูกมาด้วยในครั้งหน้าและพ่อก็ทำได้แล้วต่อไปนี้ไม่ว่าฝนจะตกลมจะแรงหรือหิมะจะตกหนูต้องตื่นนอนแต่เช้าไปวิ่งออกกำลังกายกับพ่อมันก็เหมือนตอนที่ลูกฝึกเขียนพู่กันนั่นแหละเมื่อเริ่มไปแล้วเราไม่อาจหยุดยั้งกลางทางได้ ฮะ หนูน้อยตกตะลึงคิดไว้แค่ว่าวันนี้จะต้องวิ่งเท่านั้นแต่ไม่เคยคิดว่าในอนาคตจะต้องตื่นแต่เช้ามาวิ่งทุกวัน แต่ภายใต้การจ้องมองของเจียงเสี่ยวไปเธอยังคงพยักหน้า อย่างไรก็ตามเธอมีความสุขเวลาได้อยู่กับป่าป้าของเธอ มหาวิทยาลัยเจียงอยู่ห่างจากเกสต์เฮาส์หงซานเพียงไม่กี่นาทีหลังจากที่พ่อและลูกสาวเข้ามาในมหาวิทยาลัยมีนักศึกษาหลายคนในมหาวิทยาลัยกำลังวิ่งออกกำลังกายในตอนเช้าเช่นเดียวกันเจียงเสี่ยวไปจึงชี้ให้หนูน้อยเห็นว่าชานชานดูสินี่คือมหาวิทยาลัยยอเจียงเฉิงมีนักศึกษาเยอะมากพวกเขาก็ออกมาวิ่งออกกำลังกายในตอนเช้าเหมือนกันหนูเริ่มออกกำลังกายตั้งแต่ตอนนี้เป็นต้นไปและเมื่อหนูเข้ามหาวิทยาลัยหนูจะวิ่งได้เร็วและมีร่างกายแข็งแรงกว่าพวกเขาทั้งหมด ไม่ว่าอย่างไรร่างกายของเราก็สำคัญกว่าสิ่งอื่นใดเสมอ เมื่อเห็นคนจำนวนมากวิ่งออกกำลังกายในตอนเช้าหนูน้อยก็เริ่มสนใจและอดไม่ได้ที่จะเร่งความเร็วของตนเอง ประมาณยี่สิบนาทีต่อมาหนูน้อยก็เหงื่อออกและเจ็บระบมที่น่อง ป่าป้าคะหนูวิ่งไม่ไหวแล้วหนูเหนื่อยมาก หนูน้อยพูดด้วยอาการหอบหายใจอย่างแรง เจียงเสี่ยวไปให้เธอชะลอความเร็วแต่ไม่ยอมให้เธอหยุดเขาพูดว่าชานชานหนูเหนื่อยหลังจากวิ่งมาได้ระยะหนึ่งแต่หนูเห็นไหมว่าป่าป้าไม่รู้สึกเหนื่อยเลยรู้ไหมว่าเพราะอะไร หนูน้อยอ้าปากค้างและพูดว่าเพราะป่าป้าเป็นผู้ใหญ่แล้ว เอิ่ม เจียงเสี่ยวไปได้ยินคำตอบของลูกสาวก็ถึงกับพูดไม่ออกไปชั่วขณะแต่แล้วเขาก็ชี้นำเธอว่าหนูพูดถูกผู้ใหญ่แข็งแรงกว่าเด็กนั่นเป็นเรื่องจริงแต่นั่นไม่ใช่สิ่งที่สำคัญที่สุด แล้วสิ่งที่สำคัญที่สุดคืออะไรคะหนูน้อยถาม เจียงเสี่ยวไปกล่าวว่านั่นเป็นเพราะพ่อวิ่งในตอนเช้าทุกวันป่าป้ามีวินัยออกกำลังกายทุกวันทำให้สมรรถภาพทางกายของพ่อดีขึ้นเรื่อยๆอ้อหนูน้อยพยักหน้ารับ เจียงเสี่ยวไปกล่าวต่ออีกว่าดังนั้นหนูต้องออกกำลังกายทุกวันสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับคนคนหนึ่งคือการมีร่างกายที่ดีนับจากนี้ไปป่าป้าจะออกกำลังกายกับหนูเอง หนูน้อยพยักหน้าแล้วพูดว่าหนูคิดว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับคนคนหนึ่งคือการมีป่าป้าที่ดีต่างหล่ะคะ ฮ่าฮ่าฮ่า หนูน้อยหัวเราะอย่างมีความสุข